เดี๋ยวไปก่อนสิเอาไปข่อย
เอาเรามาตามต่อครับ เรามาเจอเวลาเที่ยงพอดีหลัง ทีมงาน
บอก
ส.สำราญดีครับ เสียจัน
โลโหหรอก
เอาข้าวมาส่งทีมงานแล้ว พี่เปเป้บอกเบาหวานผมขึ้นแล้วนี่
เอาอีกแล้วเป็นเบาหวานอีกแล้ว
ไหนลุงพอแล้วบ่
เปี
แม่ป้าอ้น
ลุง
เปีเนี่ยเพิ่งรู้ออกจากบ้านบ่ได้ดอกจอเลยเปีย
ลุงไหนพอแล้วบ่ลุง
ธรรมดาพี่เปเป้ต้องไปอีกนะ เพราะว่ามาเป็นคันสุดท้าย
ถ่ายจากไหนแลนขั้นแรก
เป้หิวข้าวแล้ว
เอาคันแรกที อ๋อ
กลับมาตอนนี้เขากินหมดแล้วพอดี
กลับมาเบาหวานขึ้นเลยตายเลย
อันตรายแล้ว
เอามันคือบ่ไป
มาว่านี่ว่า
ฝั่งนู้นนี่ปิดทางเลยครับ
ไป
ฝาเลียงของเราเนี่ย ขับเดก้าเขียวมาโอ้ เมื่อกี้ไปจอดปิดทางเอาไว้
ติดลายใหม่ บ่สิไปเอาดิน
เอาไปแล้วไปปิดแล้วไปใส่ดินดีกว่า นี่ครับพี่เปเป้100 โล
ถ่ายกับมาถ่ายสองคนสูบยานะ
มันเป็นอย่างนี้ล่ะ
นั่นแหละเราจะได้พูด
มันสิเจอ
<laughs> เจออย่าง
เบ๊แกเสียโชว์นะสิเป็นธนาคารสงกรานต์บ่
<laughs>
ว่าที่ทุนนี่มันได้200 โลไง
ก่อนต้องการเสียจันเสียเอาให้อ200 โลวะที
เอาผมเริ่มมาอย่าง
ได้ข้าวหมูต้องยกจาน
ตบพูดครบไอ้เก็บปีใหม่
ไข่ไข่
สงสัยฤดูเกี่ยวข้าวนี้คงต้องทำบันไดเลื่อนขึ้นให้
ไม่ได้
เฮ็ดลิฟต์ขึ้นเองบ่ได้แล้ว
ขึ้นบ่ได้บ่ได้คอใส่ยังจะเร็วตัวพุ่นข้าวเดียวตัว
ไม่
ว่าง่าย
มันทั้งนั้นเนาะได้ที่พวกเข้าขึ้น
<laughs>
แค่คอใส่ยังจะแล่นพุดปัดพุดปัด
อย่างเดียว
ให้เสียโฮมเสียโฮม
ก็มีรถอันนั้น
ฝาโฮมบ่นี่
รถแดนส่งไอ้พัสดุ
ฝาโฮมแล้วว่า เจ้ามา ทายอีหยังนี่ว่าซั่นว่ารายการหยังนี่เพิ่นว่า
ว่าคือว่าตำรวจสั่งมาอย่างนี้
<laughs>
บอกดีตำรวจโอ้ยาน
เตี๋ย
คนจังไรยานเนาะ
แล้วก็บ่เสียแล้วเนาะ
อยู่กับตำรวจเอง
เอาเสียภูมิมาแล้วครับ
กันแนวไหนอีกล่ะ
เสียภูมิทิ้ง เดก้าเขียวแล้ว
ยามว่าเปิดประตูดับ
เห็นตะเกียวงอนอยู่เฮ้ยปิ้ว
เกี่ยวมัน
เจ้าละ ไปเทใส่
หิวเข่าบ่ป๋า หิวเข่าบ่
หิวดอกมันยังไม่ได้
เบาหวานขึ้นไปนี่
เบาหวานขึ้นเลยได้ยังไงโอ้
ที่หลังเนี่ยสูบตกไปโรงพยาบาลเอาไปเบิกยาได้กูเลย
แต่แล้วว่ามึงเอามาหลายแล้ว
หิวข้าวเที่ยละไงเต็มมาก
ยาได้กูเลย
บาดีไตเกี่ยวมาถามหา โรคไตหมูกินยาอะไร
กินเขาก็ให้กิน
เสียจันโทรถาม12ล้อถึงบ้านหรือยังครับ อีก20กิโลถึง
ผมมันตายอยู่ปั๊ม แบกหมูไม่ได้เด้อหมูน่ะมันให้หมูมาตัวนึง
ยกลงมาอยู่
ตัวนี้ก็ได้กับไปขับรถ ฮะ
บ่เห็นแม่บ้านเพิ่นอยู่หันบ่บ่อยากอายบ่ไปเอานั่น
เอามันมีหยัง
เออมีหยังบ่ในนั่นเปิดเบิ้ง บ่มีน้ำแข็งหรอกวะ
เอาสิกุมัน
ขาดแต่น้ำแข็ง
เล่นซ้ายยังนี่
เจ้าจิกอดขวางทางเอาเปล่าๆหันนี่
ว่าจะจอดข้างๆเขา
ว่าดีเห็นไมโครมาทัดมาเลยไปเอาดินมาต่อ
มุกดาหารระยองว่ะ
ร้านเลย
ตี๋เล็ก
เคนดงสตึกมาเล่นเนี่ยได้ว่าขาด
สายมันครับ แมน
ไหนมาได้เงี้ยฟิวเพิ่นเลย เรียกไปหอดดัก ติดเชื้อโหลดรถ
บ่คุยกินน้ำบ่คุย
เอาลูกบ่ได้แล้วลูก
ว่าจะของข้างหน่อยนะ
เขาจะหายเอาไปแล้ว
นี่ป๋าคนขับรถไถนี่อาวุโสสุดในทีมงานนะครับ
มีโฆษณาเลย
ฮะ
เล็กน้อย
คนอีกหน่อยก็โง่สิ เออเด็กหน่อยแกว่านั่นเกิดอะอ้นมา
ครับภาคเนี่ย
โอ้มันนี่กูกินขนมเนี่ย
เปิดกระจกเบาให้ได้ยินนำได้เป็นหยัง
แคบของยากโอ้ต้นนี้นึกว่าไว้
ว้า
นึกก่อนกี่ไถ ก่อนกี่ไถก็บ่ไปใส่กัน
วันนี้10คันนะครับ เยอะมาก
สายยังก็มุกดาหาร ระยองไหม
ตอนนี้มายังไม่ครบนะครับ เหลืออีกประมาณ 2-3 คัน วันนี้ทีมงานเยอะมาก ต่อไปทีมงานก็จะได้ รับประทานอาหารกันครับ ครัวใหญ่เลย
เขาไปเล่นถ้วยได้บ้านไม่ใช่นะ
หาน้ำมาล้างมือแล้วครับ เตรียมตัวกินข้าว ทีมงานก็จะได้กินข้าวกันผมคงจะต้องไปต่อแล้วครับ เจอกันใหม่ครับผม